เจอสามีฝรั่งครั้งแรกที่ไหน คือไหมเจอสามีครั้งแรกที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนั้นคือไปรับสามีที่สนามบินนะคะ เนื่องจากว่าสามีนี่บินมาหาค่ะทุกคน แต่ว่าไหมเนี่ยคือขับรถไปสายประมาณ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ คือสมัยนั้นไหมก็เอาแต่ใจมากๆเลยค่ะ อารมณ์แบบว่าตื่นสายแล้วก็ไปรับสายนะคะ แต่ว่าสามีเขาก็ไม่ได้บ่นอะไร คือสามีน่ารักมากๆค่ะ ตอนนั้นที่เจอสามีครั้งแรกก็คือเขินหนักมากค่ะ อารมณ์แบบว่าอายสุดๆ คือสามีเนี่ยคือเป็นคนตัวสูง แล้วก็คือหล่อค่ะตอนนั้น แล้วไหมก็คือต้องเก็บอาการค่ะทุกคน เนื่องจากไม่อยากให้เขารู้ว่าเรานี่คือชอบเขามากๆนะคะ แล้ววันนี้ไหมก็จะพาทุกคนไปที่เมืองกอเทนเบิร์กนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เป็นเมืองหนึ่งของประเทศสวีเดนนะคะ แต่ถือว่าเป็นเมืองที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้คือเราโชคดีมากๆนะคะ ที่มาแล้วอากาศดีค่ะ คือเวลาที่ไหมกับสามีจะไปเที่ยวที่ประเทศสวีเดนหรือนอร์เวย์เนี่ย เราจะเช็คอากาศก่อนทุกครั้งนะคะ เอาเข้าจริงๆ ไหมก็จะเตรียมเสื้อผ้ามาผิดตลอดเลยค่ะ วันนี้นะคะไหมก็จะมาเล่าต่อนะคะ หลังจากที่ไหมกับสามีตัดสินใจแต่งงานกันแล้วนะคะ ไหมก็บินกลับที่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือไหมยังทำงานอยู่นะคะ คนบอกว่าทำไมไหมถึงเลือกฝอหรือเลือกประเทศที่มีสวัสดิการดีๆ จริงๆ แล้วตอนที่ไหมอยู่ไทยเนี่ยไหมมีงานทำที่ดีมากๆค่ะ เป็นบริษัทต่างชาติที่มีสวัสดิการดี แล้วก็ได้โบนัสทุกปีนะคะ ไหมก็เลยรู้สึกค่อนข้างที่จะกลัวเวลาที่ไหมจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วไหมก็จะไม่มีเงินเดือนนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ตัดสินใจยากนะคะ เวลาที่เราต้องทิ้งงานที่เราชอบ และเป็นงานที่เงินดีมากๆค่ะ แต่หลังจากที่ไหมมาเยี่ยมสามีที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ไหมก็ตกหลุมรักสามีแล้วก็ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ไหมได้ตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อจะทำวีซ่าคู่หมั้นมาแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ และตอนนั้นไหมก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่งจากโบนัสที่ไหมได้รับนะคะ ไหมคิดว่าการที่ไหมย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ไหมคงไม่มีโอกาสได้อยู่กับที่บ้านค่ะ ไหมก็เลยอยากจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดสัก 3-4 เดือน เพื่อรอวีซ่านะคะ แต่ปรากฏว่าวีซ่าคือรอนานมากๆค่ะ และช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ลำบากสุดๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วไหมก็ยังไม่ได้วัคซีนป้องกันโควิด คือไม่สามารถเดินทางไปไหนได้เลยค่ะ และตอนนั้นคือรอวีซ่านานมากๆค่ะ ไหมกับสามีก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนจากวีซ่าคู่หมั้นไปเป็นวีซ่าแต่งงาน สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าวีซ่าคู่หมั้นถ้าเราสมัครไปแล้วยังไม่ได้ เราสามารถขอเอกสารเพื่อมาจดทะเบียนสมรสก่อนได้นะคะ จากนั้นเราค่อยเปลี่ยนจากวีซ่าคู่หมั้นไปเป็นวีซ่าแต่งงานได้นะคะ และตอนนั้นไหมเปลี่ยนจากวีซ่าคู่หมั้นเป็นวีซ่าแต่งงานภายใน 1 วัน ไหมก็ได้วีซ่าเลยค่ะ และในช่วงโควิด คือการจดทะเบียนสมรสคือยากมากๆค่ะ เนื่องจากว่าสามีต้องบินมาแล้วก็ต้องกักตัวประมาณ 15 วันนะคะ และช่วงนั้นมีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ สามีก็เลยบินไปภูเก็ตนะคะ แต่ว่าไหมนี่คือต้องบินไปรอก่อน 1 เดือนนะคะ เนื่องจากว่าไหมไม่ได้วัคซีนค่ะทุกคน เดี๋ยวไหมจะมาเล่าต่อนะคะว่าจดทะเบียนสมรสเป็นยังไงนะคะ